สวัสดีครับ ผมนายอุเทนหานานะครับ ชื่อเล่นชื่อเอ เป็นหัวหน้าช่างประจำสาขาวัดพระเงินครับผม
ครับผม อืมผมสงสัยว่ามาถอดล้อแล้วอันนี้ผมควรจะเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยเลยไหมครับ
อ่าสำหรับรถของคุณลูกค้านะครับ ตอนนี้ที่ตรวจเช็คยังไม่เจออาการที่จำเป็นต้องเปลี่ยนเบรกนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนเบรกเนี่ยเราจะดูที่สภาพนะครับอ่าเนื้อผ้าเบรกแตกร้าวไหม อ่าเนื้อผ้าเบรกต่ำกว่าสามมิลหรือเปล่า
อืมครับ
อ่าเนื้อผ้าเบรกหน้าหน้าผ้าเบรกมีมีเกิดอาการด้านหรือเปล่าแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจออาการนั้นครับผม
อ๋อ
ปกติเพราะว่าปกติอายุการแล้วก็อายุการใช้งานของเบรกนะครับ จะอยู่ที่ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนกิโล
อืมหมายความว่าควรจะเปลี่ยนทุกแปดหมื่นหรือว่าแสนโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อให้ผ้าเบรกไม่มีอาการอะไรเลยก็ตามเนาะ
แนะนำดีกว่าครับ
อืมครับแล้วตอนนี้ที่ ออโต้แบคสาขาวัดพระเงินมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ตอนนี้ออโต้แบคสาขาวัดพระเงินนะครับ จะมี ผ้าเบรกของ Bendix นะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมเหลือเวลาอีกสามวัน
อืม โอ
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็เข้ามาได้เลย
้ ได้เลยครับเดี๋ยวเอารถอีกคันหนึ่งมาเปลี่ยนนะครับ
ได้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ